สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม ใครนะคะที่มีปืนอัพเวลแล้วนะคะ แต่ว่าต้องการโทเค็นกลางมาอัพนะคะ ก็รอบนี้โอกาสมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมนี้ 1,450 โทเค็นจะออกไหมไปดูกันครับ ต้องบอกเลยนะว่าใครที่อยากรู้ว่าสุ่มปืนเนี่ยหมดเท่าไหร่แล้วก็อะไรออกเนี่ยก็ไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะคะ พี่แก้วลงไว้ให้แล้วเนาะส่วนคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่สุ่มปืนแต่เราจะมาสุ่มโทเค็นกลางนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1,450 โทเค็นทุกคน คือถ้าเราดวงดีอ่ะเราก็น่าจะได้ปะมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่า พี่แก้วตั้งงบกับรหัสนี้นะคะ อยู่ที่ 600 เพชรละกัน ดูกันว่า 600 เพชรเนี่ย หรือประมาณกดแบบ 10 ครั้งเนี่ยทั้งหมด 4 รอบนะคะ จะมีโอกาสหรือว่ามีดวงเท่าไหร่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูโทเค็นเดิมกันก่อน โทเค็นเดิมพี่แก้วมีอยู่เท่าไหร่มาดูยังไงทุกคนแป๊บนึงนะ จะได้ลองคำนวณให้ได้ว่า ได้มาประมาณเท่าไหร่นะคะ โทเค็นของเรา เอ๊ะมันไม่มีโทเค็นเก่าของเราให้ดูเหรอทุกคน มันต้องกดตู้ นี่ มีอยู่ 429 โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตอนจบว่า <laughs> ได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะอ่ะ 600 เพชรนะคะ มา 4 ครั้ง เรามาเริ่มกันที่ครั้งแรกเลย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พี่แก้วด้วยนะครับผม มา รอบนี้แบบไม่ถึง1,000 เพชรนะ โห <laughs> โอ้โห รอบแรกก็หูเลยอะ วิขอออกเยอะๆหน่อยได้ไหม ไปกันต่อครับ ครั้งที่2 ออกเยอะๆหน่อย ฮึบ โอ้ตายแล้วกู ทุกคนคิดว่าเราควรไปต่อหรือพอแค่นี้ <laughs> อ่ะ ไหนๆก็มาแล้ว ออก 1450 1450 1450 1450 โห ทุกคนแป๊บนึงนะ ไหนลองดูดิมันมีเท่าไหร่บ้างนะ มันมี100โทเค็นไหม เก50 30 90 210 ไม่ออกเหรอ เอาดี หูย เกลือจัดเลยว่ะ <laughs> มารอบสุดท้าย เพียง นะโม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  ปึ๊บ มา ทำไมดวงกุดขนาดเนี้ยทุกคนมันไม่ออกเลยอะมันออกแต่แบบ1โทเค็น1โทเค็น1โทเค็นอะ โห ทำไมเราไม่มีดวงกับเขาอะเดี๋ยวนะ โคตรไม่คุ้มเลยอะ ทุกคน 74 โทเค็นกลาง กับงบ600เพชร บ้าไปแล้ว คือประเด็นตอนแรกแบบชั่งใจอยู่นะว่าจะสุ่มหรือไม่สุ่มแต่พอดีมีน้องในแคนคนนึงอ่ะเขาสุ่มอ่ะทุกคนงบ300เพชรอ่ะเขาได้มา 1,450 อ่ะเขาออก1อันน่ะพี่แก้วก็เอาวะออกง่ายแน่ๆเลยเป็นยังไงล่ะโจ600เพชรยังได้ไม่ถึง100โทเค็นเลยก็เหมือนวัดดวงแหละทุกคนมันก็วัดดวงแหละเนาะถ้าใครอยากลองวัดดวงเผื่อดวงดีก็ลองดูนะคะแต่ถ้าใครแบบอุ๊ยไม่เอาดีกว่าไม่อยากวัดดวงเลยไม่อยากเสี่ยงเลยก็รอพวกร้านค้าแห่งความมืดก็ได้นะคะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะคะยังไงใครไปลองมาแล้วได้แบบโทเค็นเยอะๆบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะหรือใครดวงกุดแบบพี่ก็คอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันเนาะยังไงชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แก้วด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับบ๊ายบาย
เรื่องมันสนุกนึกถึงช่องในแก้วเองเอามาเล่นกันให้สนุกไลฟ์สดทุกวัน คลิปนี้ให้ดูไม่ว่าเกมของเล่น